วันนี้เดี๋ยว พาไปซื้อกล้วย ไม่มีอะไรจะพาไปทำนะไปซื้อกล้วยกันดีกว่าไป ตรงนี้ก็ ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะไฟแดงไม่ติด ก็เห็นไม่มาซ่อมไม่มาทำสักที แล้วเป็นแยกที่แบบรถค่อนข้างที่จะเร็วด้วยอันตราย วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะ และนี่ก็คือเมืองปัตตานี ใช่ครับ เปิดนิดนึง โอ้ยแสบตา และนี่ก็คือวงเวียนหอนาฬิกาปัตตานีนะทุกคน เขาบอกกันว่าน่าจะสวยที่สุดในบรรดาวงเวียน3จังหวัดแล้ว ซึ่งผมก็เห็นด้วย ทันไหม จะทันหรือเปล่า จะทันหรือไม่ ทันแน่นอนคน10 กว่าวิ ทันอยู่แล้วทันอยู่แล้ว Thunder Express นะไม่ใช่ ติดไฟแดงนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ตรงเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวกัน เผื่อใครแบบเฮ้ยเห็นคลิปแล้ว เฮ้ยนี่ปัตตานีอยากเห็นศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว แต่ผมไม่ได้หันให้ดูนะครับเพราะมุมกล้องมันหันไม่ได้ ถึงแล้วตรงนี้ก็คือดาจีนอนะ อาจจะเดี๋ยวจะปล่อยให้รถเข้าไปก่อนเดี๋ยวเราจะพา ทุกคนได้ลองแบบดูแบบบรรยากาศคร่าวๆนะ ถ้าอยากให้ทำแบบว่า คลิปตรงนี้ก็เดี๋ยว กดไลค์แล้วก็เม้นต์มาครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ นี่ตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่าเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะทุกคน นี่เลย ตรงนี้แหละตรงนี้แหละนะ มันจะตรงข้ามกับวัดนิกรชนารามนะ อยู่ในเมืองนั่นแหละทุกคนมาไม่ยาก จะถึงแล้วทุกคนที่ขายกล้วย ขายหรือเปล่าวันนี้ถ้าไม่ขายนี่ยำเลยนะ เหมือนจะไม่ขายทุกคน โอ้ขายบังอยู่ เกือบแล้วกู แล้ว โอเคดับรถก่อนนะ เอานี้แล้วกันครับ35ไปเลย ไม่เป็นไร ทั้งหมดเป็น ครับไปแล้ว2 หวี กินหมดไหมเนี่ย นี่แหละครับ การที่รถมันเป็นรถแบบ underbone นะทุกคนมันไม่มีที่แขวน จะแขวนกับแฮนด์มันก็มันรั้งนะคนแขวน แขวนกับแฮนด์มันก็จะรั้งก็เลยต้องแบบขี่ไปแล้วก็ห้อยกับแขนไป อาจจะเจ็บนิดหน่อยนะไม่เป็นไร